คะดอกไม้สวยไหมเอ่ย ยินดีต้อนรับนะคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้งามบ่งามบ่งามบ่ค่ะ ไปละ <laughs> ไลฟ์จัง โอเคนะคะ ไลฟ์ที่แล้วไม่รุ่งเลย รุ่ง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  โอเคนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้งามงามนี่ดอกไม้สวยไหมคะ โอ้ย คุณเธอมาใกล้รถฉัน <laughs> รถ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว สวัสดีนะคะ โอ้ย ได้แล้วนะคะ ดอกไม้เนาะที่ขับรถมาค่ะ จะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยอาหารร่วง อาหารล้ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว วันนี้กลับทางเดิมนี่แหละเนาะ ทางเดิมชอบ โอ้ มาแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้โชว์ไปแล้วนะ นี่นะคะ สวยงามไหม สองอัน สองกำนี้นะคะ สองกำเนี้ย69โคนนะคะ จาก เขาเรียกอะไรอ่ะ จาก100ก็ได้ลด50โคนนะคะ ระยะขับอย่างนี้แหละเนาะ เพราะว่าโชว์วิวแล้ว ไม่โอเคเลยค่ะ มัน มัวมัวเนาะ มันหมองหมองมัวมัวนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็ดูสรัญญาไปพลางๆก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีนะคะ แดดดีนะคะ แต่ คิดว่าน่าจะหิมะลงอีกนะคะ เพราะว่า นกดุมฮารน่ะเขามาอีกนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขับกลับไปกลับมานะ สวัสดีนะคะสองท่านนะคะ ตอนนี้เนาะมาแล้วมาแล้วค่ะ ไปซื้อดอกไม้นะคะ มาไหว้พระนั่นแหละเนาะก็ค่ำแล้วนะคะ จริงๆแล้วต้องเตรียมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว มัวแต่ไปตกปลานะคะ ปลาก็ไม่ได้ สวัสดีค่ะ ขับรถกลับบ้านนะคะ ดอกไม้ก็ได้แล้วนะ ดอกไม้ ดอกไม้ที่สวยงาม มองไม่เห็นเลยนะคะว่ามี ใครมาให้กำลังใจหรือเปล่า <chuckles> ขอบพระคุณกำลังใจนะคะ โอ้ อาทิตย์หน้านี้ก็ เปลี่ยน ล้อหน้าร้อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 5 ท่านนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ ใครทำอะไรอ่ะ โอ้ย ทำไมน้ำแข็งมันละลายไปหย่อมขนาดนั้นน่ะ งงเลยนะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี8ท่านนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ <chuckles> คือ ก็น่าจะสงสัยนะคะว่าที่นี่ ถ้าสังเกตดูนะคะถ้าขับรถเขาก็จะจับพวงมาลัยแบบนี้นะคะเพราะว่าอีกมือหนึ่งน่ะมันต้องเปลี่ยนเกียร์นะคะ ถ้าท่านใดสังเกตดู เขาจะไม่จับอย่างนี้นะคะ ที่บ้านนี้แหละเนาะ หรือว่า เพราะว่าไม่งั้นแล้วมัวแต่อย่างงี้นะคะเพราะว่าเวลาขับน่ะมันมือหนึ่งก็ต้องแบบไม่ใช่ว่าโหนไว้นะคะเวลาใส่เกียร์เสร็จแล้วเราก็เอามาจับเนาะ เพราะว่าถ้าอย่างงี้มันก็ขับทางไกลนะคะก็โอเคอยู่เนาะ แต่ถ้าขับในเมืองนะคะมันต้องมือหนึ่งมันต้องเปลี่ยนเกียร์เรื่อยๆนะคะ หรือว่า ให้ได้ระดับเนาะ <chuckles> ว่าไปเนาะหาเรื่องคุยนะคะ สวัสดี9ท่านนะคะ โอ๊ยเงียบเหงาจังเลยสงสัยฉลองสงกรานต์กันเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านใดว่างก็ นี่อย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วนะคะก็ ให้ได้ระดับพอ เริ่มจะมีทางเบรกเนาะ ถ้าอย่างงี้ก็ต้องเปลี่ยนเกียร์อีกนะคะก็ต้อง โหนๆไว้ประมาณนั้นแหละเนาะ นี่ก็เปลี่ยนเกียร์นะคะเสร็จแล้ว เราก็ต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังนั่นแหละ ขับไปพูดไปนะคะหาเรื่องคุย <laughs> หาเรื่องคุยหาเรื่องเว้า เว้าโอ๊ยไปเที่ยวสงกรานต์นะไม่มีใคร มีเวลามาเป็นเพื่อนสรัญญาเลย <laughs> จะมีท่านผู้ชมมาชมนกด้วยไหมเนี่ยถ้าโอ้โฮวันนี้นกมาเยอะมากเลยหลายชนิดมากอุ๊ยดีใจอยู่คนเดียวนั่นแหละ ไม่ได้ไลฟ์นะคะว่า <chuckles> ไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วดีใจอยู่คนเดียวนั่นแหละนกเยอะ นกเยอะนกเยอะโอ้ยนกน่ารักน่ารักนะโอ้ยคุยกับนกอยู่คนเดียวนะคะ <chuckles> บอกว่าโอ๊ยบอก ที่รักตัวน้อยๆของฉันนะเธอทำไมน่ารักกันขนาดนี้นะคะ เธอทำไมน่ารัก มากันโอ้โฮมีทั้งนกขมิ้นเหลืองอ่อนด้วยนะคะวันนี้ นกขมิ้นเหลืองอ่อนสวยงามมากเลยค่ะโอ๊ยเดี๋ยว <chuckles> แต่ว่านกดุมฮาร์น่ะเขามานะคะนกดุมฮาร์เขามาน่ะ กลัวว่าหิมะจะลงอีกแล้ว Hej hej alla, jag vill berätta att idag har jag sett domhararna komma igen. Tydligen หน้าใหญ่หลวงมากนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วจะโชว์ดอกไม้ ดอกไม้ซื้อ ไหว้พระด้วยซื้อ ใส่แจกันด้วยนะคะ ทางเข้าบ้านแล้วนะคะ ไม่มีรถนะแต่ทางยากมากๆเลย ทางยากมากๆเลย รถนี้ไม่ต้องล้างแล้วนะคะ รถนี้ไม่ต้องล้างแล้ว งามบ่งามบ่ สวยงามไหมคะ <chuckles> สวัสดีค่ะนี่ได้แล้วนะคะดอกไม้ดอกไม้งามบ่ ทางเข้าบ้านนะคะมันไม่เหมือนกับบ้านนอกอะเนาะไม่มีรถนะคะ อ๋อขอบพระคุณค่ะ มาเป็นกำลังใจกลับมาแล้วเหรอคะว่างแล้วใช่ไหม เที่ยวสงกรานต์สนุกกันไหมคะที่บ้านเรา <chuckles> ดอกไม้ดอกไม้ สีเหลืองนี้ไหว้พระนะคะสีนี้ก็เนาะเพราะว่ามันลดราคานะคะ50โครนนี่ก็หลายตังค์อยู่นะ ก็เลยจัดเสียเลยนะคะ สวยเหมือนเดิม <chuckles> ก็เหมือนทางเข้าป่านะคะ ก็บ่เป็นหยังดอก เข้ามากด love กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้สรัญญาแน่เด้อ ทางเข้าบ้านนะคะ มันไม่มีรถนะคะ ไม่มีรถเนาะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ชมนะคะ นั่นแหละ นั่นแหละ ก็แปลกใจนะคะ ถ้ากลับกล้องแล้วกล้องไม่ชัดเลย เป็นเพราะอะไรไม่ทราบ ทางเละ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  ขับ ทางนี้เป็นทางของเราเลยนะคะ ขับหาทางนิ่มเนาะ ขับหาทางนิ่มนั่นแหละ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โอ้ ถึงบ้านก็ 15 นาทีพอดีเนาะ จะถึงบ้านแล้วนะคะ 15 นาทีพอดี เอาลง เดี๋ยวท่านใดรักนกก็เดี๋ยวเรามาชมนกกันนะคะ นกหัวควานก็มา โอ้โห มาสารพัดนกเลยค่ะ มาสารพัดนกเลย ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ สรัญญาก็ขอลงไลฟ์อีก 2 นาทีเนาะ หรือไม่จำเป็นต้อง 15 ก็ได้มั้งนะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านจบตรงนี้ก่อนนะ ขอบพระคุณค่ะ love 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 นะคะ นี่ ได้แล้วดอกไม้ โชว์สักหน่อย ถึงจะน้อยแต่ก็สวยนะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ มาเพื่อนบ้าน โอ้โห มาทำอะไรอ่ะ ดูสิคะ น่ารักมากเลย โอ้ ดู มาฉี่ด้วย อ่ะ มาแป๊บหนึ่งนะคะ มา เอ้ย ลิลละก็มัน มาทำอะไร ฮะ หนีเจ้าของมาหาอีกแล้ว ฮะ หนีเจ้าของมาหาอีกแล้วเหรอ ไปเยอะเด้อ ฮะ ไปเยอะเด้อก็มัน ว่า ฮะ อ่ะ หนีเจ้าของมาเหรอ ฮะ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว อีกตัวหนึ่งรู้อยู่นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ ฮะ ไปไปไป กลับบ้านไม่ถูกเหรอ <laughs> <laughs> น่ารักซะไม่มีอ่ะ เออ เออ เดี๋ยวโอ้โห ดี ไปมาเพื่อนบ้าน ชอบอีกตัวหนึ่งนะคะเขามีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวใหม่นะตัวนี้ไม่คุ้นเคยอีกตัวหนึ่งอ่ะน่ารักมากเลยชอบหนีเจ้าของมาหาสรัญญาน่ะ กระดิกกระดิกกระดิกนะ ชอบมาหาเลย โอเคนะคะ <chuckles>